ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของลูกขาวแก่คู่แก่11หนักสูงนะครับขนาด4หุนครึ่งนะครับเขย่ากับจานอุดตูดนะครับพอดีว่าทางภาคอีสานขอมาเยอะนะครับนะวันนี้ก็เลย มีเวลาก็เลยทำให้ชมหน่อยนะครับแต่เป็นการอุดที่ไม่สวยนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากัน มาตรวจฝาก่อนนะครับผมนะครับ ฝานี่ก็คือเป็นงานปกติธรรมดาทั่วไปนะครับตรวจจานนี่ก็ปกตินะฮะ งานเหน็บตะกั่วถ้าเกิดว่าเหน็บมากเกินไปนะครับแม่เหล็กขาวลักษณะนี้ยังไงก็ดูดขึ้นมาติดนะฮะเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับ มาถึงการตรวจการผ่านไฟหรือการส่องไฟนะครับ ชมพร้อมกันครับ นะฮะทะลุนะครับ ทะลุทุกหน้าแน่นอนครับผมโอเคครับ ทีนี้มาดูซิการเขย่าหน้าลายนะครับยังจะคงคุณสมบัติเหมือนที่ผมได้แจ้งเอาไว้ไหมครับลักษณะของการ แกะคู่แกะ11หนักสูงลูกเต๋าอยู่นี่ลูกหนึ่ง โอเคนะครับอันนี้ดูนะครับอันนี้เสียง อุดตูดเลยนะฮะเสียงแน่นๆนะฮะ นะครับมาดูหน้าลายนะครับผม55เอี่ยวมาดูซิว่ามันยังขึ้นดีอยู่หรือเปล่านะครับ662ผมว่านะครับเล่นหน้าลายยังไงก็ได้เปรียบนะครับเต๋าลักษณะนี้นะครับเล่นมันจะซึมไปในตัวของมันเองอะฮะ มีต่ำมีสูงก็ไม่ต้องไปกังวลมากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลูกเต๋ามันขึ้นทางสูงอยู่แล้วนะครับผม64เอี่ยว นะครับผม เสียงเนี้ยกลมกลืนกันหมดเลยนะฮะเสียงเนี้ยเวลาอุดตูดแล้วเสียงมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆหนักๆนะฮะ643นะฮะดูไปเรื่อยๆครับ เพิ่มน้ำหนักแรงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เปา2เลยฮะ อันนี้เอาเปา2เอา2ด้านนี้แล้วกันเนาะโอเค ขออภัยโอเค นะครับ652เห็นไหมฮะ ลักษณะการขึ้นนะครับมันก็จะวนๆลักษณะวนประมาณนี้ นะครับ653เห็นนะฮะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีต่ำนะฮะโอกาสมีต่ำมันมีอยู่แล้วนะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะน้อย64เอี่ยวนะฮะ11ค่อนข้างถี่เลยนะฮะ ลองเขย่าแรงๆขึ้นมาบ้างนะครับ4 5 6 6 4เอี่ยว วนๆประมาณนี้นะครับลองแรงขึ้นมาอีกทีสิ6 2เอี่ยวนะฮะ6 3 2เห็นนะฮะ แต่ติด6ชุดนี้ค่อนข้างจะติด6บ่อยนะครับจากที่เขย่าวันนี้6 4เอี่ยวแต่ไม่ได้หมายความว่ามันมีแต่6นะครับมันมีทุกเปิดมันมีทุกตัวนะครับ หลายท่านก่อนหน้านี้ก็มาลองเขย่าดูนะครับก็ชอบนะครับส่วนใหญ่ชอบมาลองดูฝานี้บ้างเห็นไหมฮะ4 3 3นะฮะ6 4เอี่ยว 5 4 2นะฮะตัวเนี้ยบางคนชอบนะแต่บางคนบอกว่าขึ้นอย่างเงี้ยผมก็โดนนะครับ กรณีที่มันขึ้นนะครับไม่ว่าจะขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีโอกาสโดนอยู่แล้วครับถ้าลูกค้าแทงถูกเนาะแต่เนี้ยเรามาดูในส่วนของการดิ้นของลูกนะครับว่าทรงไฮโลมันจะทรงประมาณเนี้ยนะฮะ ยังไงเจ้ามือก็ได้เปรียบนะครับไปต่ำมาบ้างนะครับเปิดหนึ่ง นะครับ5 5 2อย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยลูกค้าบางคนชอบนะฮะแต่เจ้ามือบางคนก็ชอบเหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้ลูก5เนี่ยมันกินในส่วนของหน้าบนหน้าล่างได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความขยันของมันด้วยเนาะอยู่ที่หน้าเสือ นะครับ5 4เอียว อันนี้เปิดสุดท้ายเนาะโอเค5 5เอียวนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับเอาไปเล่นช่วงเทศกาลปีใหม่ยังไงก็ได้เปรียบครับนะการไหลนี่ไม่ต้องกังวลนะก็ไหลปกตินะครับไม่มีหนักไม่มีเบาแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ